ป๊าด อึ๊บ ยืนเก็บยากมากอุ้ย ป๊าดเหมือนดอกไม้เลย กิ่งไม้เต็มไปหมดเลย สะอาดด้วยนะ สะอ้อนหลาย
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เรามาเข้าป่าเห็ดกัน มาสำรวจเห็ดกัน หลายท่านบอกว่า เห็ดที่เจ้อยู่เนี่ย มันยังมีอยู่หรือเปล่าคะยังมีอยู่นะคะทุกคนเนาะ เพราะว่าที่นี่ หิมะยังไม่ตกเนาะ วันนี้บรรยากาศประมาณ5 องศาหรือเปล่า ไม่มีไม่ต้องใส่ถุงมือค่ะ ก็เลย พากันเข้าป่ามาสำรวจเห็ดนิดนึง ป่าชุ่มชื้นมากทุกคน ชุ่มชื้นมากเป็นป่าใหม่ที่ ไม่เคยเข้านะตรงนี้ไม่เคยเข้าเลยค่ะ แล้วก็ตรงนู้นจะมี บ้านคนอยู่ตรงนู้นด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรป่าเราเข้าได้ ป่าสวีเดนเข้าตรงไหนก็ได้ค่ะถ้าเข้าได้นะ ถ้าเขาไม่ได้กั้นรั้วกั้นอะไรก็เข้าได้เด้อพี่น้อง เก็บไปเลยจ้ะมากับฝรั่ง มากับฝรั่งไปเดินเล่นกัน มาเดินเล่นกันก็เลยถือตะกร้าอันน้อยๆมาด้วยนะจ๊ะ เฮีย ดูตะกร้า ต้องใส่หมวกแบบนี้มานะคะทุกคนไม่งั้นมันจะหนาวหูนี่ แฮ่ติดตาติดตา นี่ทุกคน เจออยู่แต่ไม่ได้เยอะหรอก เจอนิดหน่อยเอง เดี๋ยวนะกลับกล้องก่อน
นี่ โอ้สวยนะ สวยอยู่โอ้โหดอกนี้ ยังงาม ดอกยังงามอยู่เลยนะจ๊ะ ใช่สวย ป๊าดสวยจัง นี่ค่ะเพิ่งออกก็มีนี่ นี่ ไปค่ะตรงนี้มีเท่านี้จ้ะ ไปเดินต่อจ้า ดูกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เล็กนิดเดียว อุ้ยทำไมป่านี้เพิ่งขึ้นนะทุกคน ทำไมป่าแถวเจ้มันเพิ่งขึ้น เนี่ยสวยมากเลย คัดเอานะคะอันเล็กนี่ยังไม่เก็บ หลายท่านบอกเดี๋ยวทำไมไม่เก็บไป มันเล็กอะค่ะเอาไปมันก็ ทำความสะอาดยากเนาะ แต่ถ้า จะเอาไปทำเมนูแบบเจียวไข่อะเจ๊ชอบเก็บ ดอกเล็กๆไปนะคะ เดี๋ยวนะ เบิร์ดยาคอมมาอุบ ออกสอ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ คัดเอาค่ะทุกคน เสียดายบอ ไม่ต้องเสียดายเนาะทุกคนเนาะ มันมีเยอะอยู่โอ้ย ดูเล็กๆนี่ค่ะเก็บเอาไว้จ้ะออกเป็นซ้ายเลย นี่ค่ะ อันนี้เสียแล้วจ้ะ เน่าเน่าเน่า โอ้โห แบบนี้สวยดี ไม่ค่อยได้พูดเนาะ นี่ค่ะ เก็บอย่างเดียว <laughs> เก็บอย่างเดียว เฮ้ย นี่ค่ะ ป๊าดดูขา สวยมาก จะชอบเก็บเห็ดเข้าป่าเก็บเห็ดนะทุกคน เดี๋ยวหลายๆท่านบอกโอ้ เจพาเพื่อนเก็บแต่เห็ด เก็บแต่เห็ดอีหลีเลยจ้ะ ไป ป๊าด โชคดีมาก โอ้โหสวยมาก งามจ้ะงาม อย่างสวยอุ้ย อยากจะเก็บแบบเป็นดอกๆอะทุกคน เวลาไปตากมันจะได้แบบง่าย อันนี้ไป เก็บไปตากอีกนะคะ นี่โอ้โหดู ป๊าด ไม่บานสวยจัง ดอกยังบานอยู่นะ เยอะเลยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้เดี๋ยวรื้อตรงนี้ออกก่อนนะคะ อุ้ยทุกคนดูสวยสวย งามเหลือเกินนะจ๊ะ โอ้ย ยืนเก็บยากมากโอ้ย ป๊าดเหมือนดอกไม้เลย นี่ ป๊าด นึกว่าไม่มีแล้วนะเนี่ย อันนี้มันเป็นป่าที่ เขาออกเดือนนี้เหรอคะ ถ้าหิมะมาก็คงไม่ได้เก็บอะเนาะ กลุ่มเนี้ยออกช้ากับเพื่อนนะ อุ้ยอันนี้เละ เละค่ะเละบ่ได้บ่ได้ ป๊าดพี่น้องเพิ่งเด้ เอาตะกร้ามาพอดีพอดี ไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากค่ะ กิ่งไม้เต็มไปหมดเลย สะอาดด้วยนะ สะอ้อนหลาย ไม่หนาวนะคะเจ๊เอาถุงมือมาอยู่แต่ว่า ไม่ใส่ ใส่บ้างถอดออกบ้างนั่นแหละ ทุกคนเก็บยากอยู่ มันกิ่งไม้มันเยอะ กิ่งไม้เยอะจังเลย อันนี้ไม่สวย สวยสวย โอ้ย สวยจัง ดู ค่ะ ค่ะเห็ด สวยจริงๆค่ะ พาด้านนี้อีก ด้านนี้อีกจ้ะ ไม่ได้ลงคลิป นานแล้วนะคะนี่ <laughs> พอดี ไม่ค่อยมีเวลาเข้าป่าเนาะ มันมีงานบุญงานอะไรเข้ามาเยอะแยะเนาะ ก็ต้องไปช่วยเหลือกันหน่อย ดูทุกคนได้เยอะแล้วนะ ได้เยอะมาก ไปต่อจ้า ปาด ดูค่ะ โอ้อันนี้เสียดายเล็กไปหน่อยค่ะ ตรงนี้ยังเล็กอยู่เลยค่ะ เสียดายเนาะ เล็กมากก็ไม่เก็บไปนะคะ นี่เห็ดพิษ ไปตรงไหนต่ออีกคะทุกคน เห็นบอ อันนี้ไม่สวยไม่เอา บ่สวยบ่สวย นี่ดูค่ะ เป็นรูปลักษณะแบบนี้เลยนะคะทุกคน ใครที่แบบเพิ่งหัดเก็บเพิ่งมาเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะประมาณนี้เลยจ้า มีอีกบ่ทุกคน เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนู่นค่ะเผื่อจะมี โอ้โหอันนี้ ใหญ่มาก ดอกใหญ่หนักเลยค่ะ ตรงนี้ไม่ค่อยมีนะคะทุกคนสงสัยจะต้อง เดินไปอีกไกลเลย ไม่ค่อยมีค่ะ ลองเดินไปเรื่อยๆค่ะ นี่มีแต่เล็กๆอย่างนี้ค่ะ โอ้นี่ ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ตรงนี้เนาะ ไปค่ะไปเดินดูต่อจ้าโอ้ทุกท่านดูนี่ ป๊าด สังเกตดูค่ะให้สังเกตดูกัน ให้คัดใบไม้ออกนะคะ แล้วก็เลือกไว้แต่เห็ดนะคะ <laughs> อยากให้ทุกคน โฟกัสเนาะ <laughs> ไปเก็บเลย นี่ เยอะมากเลยตรงนี้ ดูสิ เยอะจริงๆ โอ้โหอันนี้คือยังไงเนี่ย เกิดมายังไงเนี่ย ไม่อยากให้ขามันแตกเนาะ เก็บดีๆ นี่ ถ้าเล็กอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยโอเคเลย ถ้าเล็กไปนะมันก็ ทำความสะอาดยากป๊าดแม่ สะอ้อนหลาย ขาเห็ดอะ สุดยอดไปเลย โอ้ ป๊าดขาเห็ดดำ เห็ดดำขาส้มนะคะ หลายๆท่านจะถามว่ามันคือเห็ดอะไรนะคะ เห็ดดำขาส้ม ที่นี่เขานิยมเรียกกันอย่างนี้นะ ว่านี่เละ ทุกคน อันนี้เละค่ะ ทางภาคเหนือเขา หิมะเขาตกแล้วเนาะ นี่จ้า ปลาดูขาน่ะ สะอ้อนหลายจ้ะ เพี่ย ปาด เห็ด เก็บเห็ดเอาไว้กิน หน้าหนาวค่ะทุกคน หน้าหนาวที่นี่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเนาะ เห็ดก็ไม่มีให้เก็บ ถ้าเข้าป่าไปเราก็ ไปเดินลุยหิมะเฉยๆค่ะ นี่ค่ะ พาเดิน เก็บแบบยาวๆไปเลยจ้ะ อันนี้มันหลุดเองมั้ง ไปค่ะ ตัวนี้หมดแล้วไปต่อจ้าเจออีกแล้ว ตรงนี้ ไม่ต้องเดินไปไกลเลยค่ะทุกคน เดินเก็บอยู่ใกล้ๆเนี่ย นี่ค่ะ นี่ ทุกคนนู่น ดูค่ะ เป็นช่อเลยค่ะนั่น มันบังต้นอันนี้ไว้เนาะ นี่บาดนั่นน่ะ ปะโถ งามจะงาม นี่ งามเลยจ้ะ อย่างสวย โอ้โห งามมาก โอ้โห ทุกคนดูสปอร์เห็ด หน้านี้มันหน้าเห็ด มันหน้าเห็ดแล้วก็หน้าล่าสัตว์นะทุกคน เจ๊ยังไม่เห็นนายพรานเลยเนาะ สงสัยเขาจะเห็นเจ๊เข้าป่าบ่อยแล้ว นายพรานเขาย้ายสถานที่หรือเปล่าเนาะ เข้าป่าเกือบทุกวันอะ เข้าป่าเกือบทุกวัน นายพรานรำคาญเจ๊หรือเปล่า ย้ายป่าดีกว่า <laughs> นู่นค่ะ ฝรั่งไปเดินไหนมาไม่รู้ค่ะมาแล้ว ออกตามทาง เมืองไทยเราก็มีเนาะ ที่ให้เก็บเห็ดอะ ที่ให้เก็บเห็ดแล้วก็ มีตลาดให้ซื้อเนาะทุกคนเนาะ สวีเดนก็มีให้ซื้อค่ะแต่ว่า ถ้าเราหาได้เก็บได้เองอะนะ มันก็ประหยัดเด้ทุกคน ประหยัดตังค์ อันนี้ไม่ค่อยสวยเลยค่ะ ป๊าดเลอะอันนี้ ดอกใหญ่แท้ ไปค่ะไปต่อจ้า เกือบเต็มตะกร้าแล้วจ้าทุกคน อีกนิดเดียว แต่ว่า <laughs> เดี๋ยวนี้มันมืดเร็วเนาะ ถึงเข้ามาเช้าก็ มองไม่เห็นอยู่ดีค่ะเพราะว่า ความสว่างของ สวีเดนน่ะมัน มีน้อยมากค่ะช่วงนี้ เพราะว่าถ้าเราเข้าป่าเร็วมันก็ยังมืดอยู่ แล้วก็เข้ามาแป๊บเดียว ก็มืดแล้วค่ะ มันจะไม่ค่อยเก็บไม่ค่อยสนุกเหมือน หน้าร้อนเนาะ เก็บเหมือนจะรีบๆอะค่ะ ดูว่าทุกคนเสียดายมากเนี่ย ไม่สวยแล้วค่ะ ได้ดอกเดียว นี่ ก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปหารถ โอ้ยทุกคน มันเริ่มมืดแล้วทุกคนดู ตาเปล่านี่มืดเลย จะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ไปค่ะเนี่ยทางอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆค่ะไม่เดินไกลออกจาก ทางนะคะเพราะว่า มัน อากาศมันมืดครึ้มเร็วเนี่ย เดี๋ยวหมูป่าเดินออกมานะคะ ไปจ้ะ โอ้ นึกว่าจะไม่ได้นะวันนี้ เห็ด ก็ได้อยู่นะคะ สังเกตว่าเห็ดมันจะ ดูอะไรนะ สีมันไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน แสงธรรมชาติไม่มีแล้วจ้า Hittar du något? Hittar du någon svamp? ฝรั่งเขาเก็บได้มากำหนึ่ง ไปเดินมาจากไหนไม่รู้ เนี่ยทุกคน จะเต็มแล้ว ได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะสำหรับเจเนี่ย ไปทางไหนต่อแล้วนะ ขึ้นไปทางไหนต่อไม่รู้ค่ะทุกคน ไปด้วยกันขึ้นป่าลงค่ะ ขึ้นเขาลงเขาเนี่ยแหละ โอ้หอบเลย หอบเลยจ้า ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคน ได้เท่านี้นะคะ วันนี้มาเดินแค่ เดินไม่ถึงชั่วโมงอะค่ะทุกคนเนาะ ตาก็ยังมองไป ฝรั่งเอารถมารับแล้ว รถเขา ไปเอามาแล้ว โอ้ย ตรงนี้มันใกล้ทางแล้วทุกคน พอมันเดินลึกเข้าลึกเข้ามันเริ่มมองเห็ดไม่เห็นแล้วอะค่ะ เนาะ ไปเดี๋ยวไว้โอกาสหน้า ถ้ามีเวลาจะพาทุกคนมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะจ๊ะ